ชื่อชยานีบรุกส์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อจี้ จบการศึกษาจากคณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ไปต่อปริญญาโทที่นิด้านะคะสาขาภาษาและการสื่อสารค่ะ ตอนนี้เป็นคุณครูชั้นมัธยมปลายอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในรัฐฮาวายสหรัฐอเมริกา วิชาที่สอนก็คือวิชาวรรณกรรมอังกฤษ วรรณกรรมอเมริกัน แล้วก็วาทการอังกฤษค่ะ ก็ตอนที่ตัดสินใจมาเรียน MAP-C ของที่มหิดลนะคะ คือเป็นช่วง sabbatical ก็คือช่วงที่เวลาที่เราสอนมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ของที่อเมริกาก็คือคุณครูก็สามารถที่จะ take a break ได้ แล้วก็ ลาเพื่อไปเรียนนะคะ เป็นระยะเวลาครึ่งปีถึงหนึ่งปี ซึ่งเราก็คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะมา เรียนต่อเพิ่มเติมความรู้ในส่วนที่เราสนใจ ก็ลองเลือกเลือกดูดูในแคตตาล็อกของ MAP-C ที่มหิดลเนี่ย ก็เห็นว่าเขาให้คนนอก ที่ไม่เป็นนักศึกษาเนี่ยเข้ามาเรียนได้ แล้วก็เห็นตัวโปรแกรม Cognitive Neuroscience ของที่สถาบันชีววิทยาศาสตร์โมเลกุลที่นี่ค่ะ ก็เลยตัดสินใจลงเรียน ส่วนตัวเรารู้สึกว่าของที่ MAP-C เนี่ยมี หลักสูตรที่หลากหลายอะค่ะ แล้วก็เนื้อหาวิชาที่หลากหลาย ทำให้เราเนี่ยสามารถเชื่อมโยงได้กับชีวิตประจำวัน แล้วก็ การเรียนการสอนของที่นู่นด้วย บรรยากาศการเรียน MAP-C นะคะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานด้าน Neuroscience มาก่อน อย่างตัวจี้เองเนี่ยก็ตอนแรกรู้สึก แอบกลัวนิดนึง <laughs> เพราะว่าเรียนวิทยาศาสตร์ครั้งสุดท้ายก็คือตอนม.ปลายค่ะ <laughs> ซึ่งก็นานมาแล้ว แต่ว่าพอเข้ามาเรียนแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด เพราะว่าอาจารย์เนี่ยเขาก็มีการสอน เชื่อมโยง content ของ Neuroscience กับชีวิตประจำวัน แล้วก็ศาสตร์ที่เราเรียนอยู่ ซึ่งก็เป็นศาสตร์การสอนนะคะทำให้เราสามารถเชื่อมโยงองค์ความรู้ต่างๆ แล้วก็ มันเป็นเหมือนกับเป็น logic ที่เราสามารถที่จะอธิบายได้ โดยที่อาจารย์เขาก็มีเทคนิคต่างๆในการสอนที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกไม่หวาดกลัวกับ content จนเกินไป หลังจากที่ลงเรียน MAP-C วิชา Cognitive แล้วก็ Behavior Neuroscience นะคะ ก็รู้สึกมีความประทับใจมากๆ เพราะว่าสามารถที่จะตอบคำถามต่างๆ ที่เรามีมาตลอดเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์ความรู้คิด ที่เราไม่เคยรับรู้มาก่อนในชีวิตการเรียนแล้วก็การสอนนะคะ ก็เลยรู้สึกอยากที่จะเรียนต่อไปเรื่อยๆ <laughs> ติดใจอยากเรียนต่อไปเรื่อยๆ ก็เลยลงเรียน Clinical Neuroscience ด้วย ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็ มี classmate ที่เขาเป็น พี เอช ดี เขาก็แนะนำว่าให้ลงเรียนตัวนี้ ตอนแรกก็มีความหวาดกลัวเหมือนกันค่ะ เพราะว่า Clinical Neuroscience เนี่ยก็จะลึกมากไปกว่าตัวที่เป็น Cognitive Behavior Neuroscience ที่เราลงเรียนใน MAP-C ในตอนแรก แต่ว่าพอลงเรียนไปปุ๊บเนี่ยเราก็รู้สึกว่าติดใจอีกแหละ เพราะว่า ถึงแม้ว่า ความรู้จะลึกถึงระดับเซลล์เลยที่เราไม่เคยมีความรู้มาก่อนเนี่ยอาจารย์เนี่ยก็มีความสามารถในการที่จะ สอนเชื่อมโยงองค์ความรู้ต่างๆ ให้เราสามารถที่จะ make connection กับอาชีพที่เราทำอยู่ แล้วก็กับชีวิตประจำวัน หลังจากที่ลง MAP-C Clinical Neuroscience แล้วเนี่ยก็รู้สึกติดใจอยากจะเรียนต่อค่ะ แล้วทีนี้ก็เลยคิดว่า ถ้าอย่างนั้นเราลงเรียนเป็นนักศึกษาไปเลยดีกว่า ก็เลย ติดต่อมาที่ทางหลักสูตร แล้วก็ทางอาจารย์เนี่ยก็ส่งรายละเอียดให้ แล้วก็เลยตัดสินใจสมัครเป็นนักศึกษาปริญญาเอกของที่มหาลัยค่ะ หลังจากที่ลงเรียนโปรแกรม Neuroscience นะคะ ความคาดหวังก็คือจะได้นำ องค์ความรู้ต่างๆที่เราได้รับเนี่ยไปวางแผนการสอนนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะนำไป แบ่งปันความรู้กับคุณครูท่านอื่นๆด้วย แล้วก็กับตัวนักเรียนเองด้วย ซึ่งเป็นชั้นมัธยมปลาย ซึ่งก็เป็นเด็กวัยรุ่นค่อนข้างโตแล้วนะคะ เขาก็มีความสนใจในจุดนี้เหมือนกัน ซึ่งก็เลยคิดว่า องค์ความรู้ที่ได้เนี่ยนำไปเป็นประโยชน์โดยตรงในด้านของการวางแผนการสอน แล้วก็การที่เรานำไปแชร์กับเด็กๆ แล้วก็กับคุณครูท่านอื่นๆเนี่ยคิดว่าเป็นสิ่งที่มีค่าถึงแม้ว่า คนที่สนใจเรียนตัวโปรแกรมจะมีพื้นฐานอาชีพด้านอื่นๆเนี่ยแต่ส่วนตัวเราคิดว่า Neuroscience เนี่ยเป็น interdisciplinary program ซึ่งสามารถจะเชื่อมโยงกับ ศาสตร์วิชาแขนงต่างๆได้อย่างกว้างขวางเลยนะคะ ถ้าหากว่ามีความสนใจหรือว่ามี passion มีความสงสัยใคร่รู้เกี่ยวกับ Neuroscience เนี่ยคิดว่ามีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะคะ ในเรื่องของ content ถ้าเกิดว่าไม่มีความรู้พื้นฐานด้าน cell biology หรือว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยคิดว่าสามารถที่จะ เสริมต่อแล้วก็เรียนได้ เพราะว่าอาจารย์ที่นี่เนี่ยท่านมีความรู้ความสามารถที่จะเชื่อมโยงคอนเทนต์ที่เรารู้สึกว่าไม่คุ้นชินเนี่ยให้มาปรับใช้กับตัวเรา แล้วก็เชื่อมโยงกับวิชาชีพที่เราทำอยู่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าสนใจลองมาสมัครดูหรือว่าขอข้อมูลนะคะจากตัวโปรแกรมดูรับรองว่าจะไม่ผิดหวังเลยค่ะ ส่วนตัวนี้ก็คือ happy มากๆเลย รู้สึกว่าได้ความรู้แล้วก็ perspective ใหม่ๆ ที่เราไม่เคยได้มาก่อนจากการทำงานแล้วก็การเรียนในสมัยก่อนนะคะ